วันนี้นะครับเราก็จะมากินไก่ นี่นะครับ คุณสิงโตนะครับกำลัง
ไปครับมาดูตรงนี้ครับ
คุณสิงโต
มาดูตรงนั้น
นี่นะครับ เอ้ยลืมบอกชื่อนะครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับช่อง 1214 gioTV วันนี้ผมเปลี่ยนชื่อคลิปใหม่ละ 1214 gioTV
เรามาดูไก่ด้วยครับ
อ่ะนี่นะครับ คุณไทเกอร์กำลัง cast เกมอยู่
นี่
cast เกมนะครับ นี่ ใครชอบคลิปนี้เนี่ยนะ ต้องกดไลค์กดแชร์ให้คลิปนี้ไม่งั้นเนี่ย ทุกคนจะไม่ได้ดูการกินยวดของเขา ดูสิครับ ดู
วางไว้ตรงนี้ก่อน
โอ้ยไม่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 เดี๋ยวแม่ทำให้ไปเอาซอสมะเขือเทศ
ว้าว มีไก่แล้วดูสิ
อ่ะน่ากินไหม
โคตรน่ากินเลย ดูสิท่านผู้ชม ท่านผู้ชมทุกท่านที่อยากกินไก่เนี่ยนะครับ เดี๋ยวแบบว่า เดี๋ยวทุกคนเนี่ยก็ได้กินเองคุณสิงโตเนี่ยนะครับกำลังใส่ซอสมะเขือเทศ นึกว่าคุณกำลังกินน้ำซะอีก
ไม่ใช่น้ำมะเขือเทศนะ
นี่คือสติกเกอร์ ที่เขามีอยู่ดูดิมีแต่ บางอันก็เป็นสติกเกอร์สาว แล้วเขาเอามาติดทำไมเนี่ยฮะ
มา
ผมอยากรู้จริงๆ ดู ดูครับ ดู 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 ดูดิ ดู
นี่ไปดูไก่ได้เลย ดูไก่ได้เลย
โอ้ ดูอัน
ตามไปดูไก่หน่อยครับ ตามไปดูไก่หน่อย
แล้วเขาทำไมต้อง
ถ้าเกิดคลิปนี้จบแล้วก็ต่อไปก็จะเป็นคลิป ASMR เลย
เออ นั่นแหละ คลิป ASMR นะครับ
ไป มากิน เอ้ย มาดูไก่กัน ดูลองจับนี่
ไก่ไหน นี่นะครับ
ลองจับดู
ไอ้นิ่มเฮ้ย อันนี้ไก่ KFC สุดจริงเลย เดี๋ยวผมขอชิมดิ
ลองกินแป้งดู ลองกินแป้งดู ลองกินแป้งดูอะใช้ได้เลยครับ ลองกินดูกรอบไหม ใช้ได้ใช้ได้ ใช้ได้อยู่
อร่อยดีนะ
ก็อร่อย อร่อยก็พอได้ กินคำเดียว เขาจะเอาไว้ ASMR
ตอนนี้นะครับ เดี๋ยวเราแบบว่าจะไปนี่นะครับคือ นี่ก็คืออาหาร
คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ
ไม่ต้องลาไปก่อนก็ได้นะ
คลิปต่อไปจะเป็นคลิป ASMR บ๊ายบาย